ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้วันเสาร์เนาะ อากาศหนาวหนาว มื้อนี้ก็พากันกินเนื้อย่างเด้อลูกหลานตาโท ยายจง ยายดม มากินมื้อนี้ อืม ร้อนร้อน อากาศหนาว กินแบบแซ่บ
เราเราไปหาหมอมื้อนี้บ่ไปมื้อนี้
ฮะ
ไปมื้อนี้บ่ไปหาหมอ
มื้อวานเลาเจ็บท้องเลาเว้าให้ข้อยฟัง
โอ้เราไปมาแล้ว
มันเจ็บมันเกร็งน่ะ มัน มันปวดนั่นล่ะ มันบ่แม่นว่าปวดท้องดอก ข้อยเลยว่ามันบ่แม่นแผลผ่าตัดเจ้าบ่เลยว่า
ได้แนวเพราะเราก็อัน
มันไปออกกำลังกายแผลมันก็บ่ ของอะไหล่มันเอาออกแล้วเนาะ มันก็บ่คือเก่าเดะ
เราอีเราเก่งนี่แหละ
เออ เลาเก่งเลา โอ๊ย ถือ
บ่ตำ
กะละมังไก่พอแรงล่ะ
ใช่บ่
เขาบอกเขา
ตำมันข่าก็บ่แห้งแต่เราฟักข่าน่ะ
เออ ฟักข่าปอกอู้ฟักส้ม
ฟักข่ามันกดมือเด้เพราะว่ากดกดน้อย
เออ
ว่ามันบ่เศร้าหรอกล่ะ เพราะว่า